สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องครูเชียงตุงนะคะ ซึ่งวันนี้น้องครูจะพา PPFC ทุกท่านนะคะ ไปสำรวจดูในตลาดนะคะ ว่าสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยตอนนี้ ราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอัตราเงินแลกเปลี่ยนเงินพม่าในวันนี้นะคะ ก็คือ ตอนกลางวันนะคะน้องครูไล่ติดตามพี่เจ้าของร้านที่เขารับแลกเงินใน TikTok เขาไว้นะคะ เขาก็จะอัปเดตวันละสองเวลานะคะ ตอนเช้าตอน เย็นบางวันอัตราแลกเปลี่ยนเงินไม่เปลี่ยนเขาก็จะอัปเดตวันละ1คลิปแบบนี้นะคะ ก็วันนี้คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินนะคะ เงิน ไทยแลกเงินพม่านะคะ เงินไทย 1,000 บาทแลกเงินพม่าได้อยู่ 158,000 จาร์ดนะคะ PFC ทุกท่าน แล้วก็เงินหยวนนะคะ เงินหยวน 100 หยวนแลกเงินพม่าได้ 75,000 จาร์ดแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า เงินพม่าเริ่มแข็งตัวขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า สินค้าในตลาดจะ ยอมลดราคาลงมาไหมนะคะ ซึ่งเขา ตั้งแต่เขาขึ้นราคาตั้งแต่อัตราแลกเปลี่ยนเงินถึง 200,000 จาร์ด ถึงตอนนี้ก็น้องครูก็ยังไม่รู้นะคะว่าสินค้าในตลาดเวียงจะ ลดลงหรือว่ายังแพงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้ก็คือจะเป็นวันพระนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นวันศีลหลวงแล้วก็เป็นศีลบัวหลวงนะคะรอติดตามชมคลิปพรุ่งนี้นะคะว่าประเพณีศีลบัวหลวงทางเชียงตุงมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็มันจะมีประวัติ ที่มาที่ไปด้วยนะคะ ซึ่งศีลนี้คือไม่มีเจ้าหัวศีลนะคะ ซึ่ง เรา นกโพกับสาวๆหนุ่มสาวในหมู่บ้านทั้งหมดนะคะ ก็ได้รวมเงินกันแล้วก็คือ จะทำกับข้าวถวายพระแล้วก็ผู้ที่ไป ปฏิบัติธรรม ประจำศีลที่วัดนั่นเองนะคะ ก็ น้องโคกับเพื่อนๆก็กำลังจะออกไปจ่ายที่ตลาดตอนเย็นนะคะ ก็คือเมื่อกี้ฝนตกนะคะ สาวๆก็ยังไม่ลงมานะคะ ก็ตอนนี้คือน้องโคมาเปิดคลิปไว้ก่อนนะคะ วันนี้คือ <laughs> จะจับ เงินแสนไป จ่ายในตลาดนะคะว่า จะได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปอัปเดตสินค้าในตลาดให้ PFC ทุกท่านได้ดูรับรู้กันนะคะว่าแต่ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินมันเริ่มดีขึ้นมานิดนึงแล้ว แต่ว่า ข้าวของเครื่องใช้มัน บางอย่างมันก็ไม่ลดลงก็มีนะคะแล้ววันนี้น้องโคจะไป ถาม สินค้าที่นำเข้าจากไทยเป็นส่วนมากนะคะ สินค้านำเข้าจากไทยไม่ว่าแพงแค่ไหนคนเชียงตุงก็ยอมซื้อ ซึ่งมัน รู้สึกว่า มัน ได้คุณภาพที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็คือ สะอาดปลอดภัยแบบนี้นะคะ ทางเชียงตุงก็คือจะชอบสินค้าที่นำเข้าจากไทยมากกว่านำเข้าจากที่อื่นนั่นเองนะคะ ของกินต่างๆนี่คือแทบทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราซื้อของไทยนะคะ วันนี้คือน้องโคจะจับเงิน 200,000 กว่าจาร์ดนะคะ อันนี้คือรวบรวมกันมา หลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือรายชื่อผู้ที่ร่วมกันทำบุญในวันนี้นะพรุ่งนี้นะคะ ไม่ใช่วันนี้แล้วก็คือ จดที่เราจะไปจ่าย ในวันนี้ด้วยนะคะ ว่าจ่ายแบบว่าซื้อข้าวของ ที่พวกที่จะทำกับข้าวนะคะ ถ้าไม่จดไปมันก็คือ ยังไงอะเราอาจจะลืมเป็นบางอย่างได้เนาะซึ่งกับข้าวเมนู สาวๆแล้วก็หนุ่มๆเราคุยกันแล้วนะคะ ว่าจะทำ4เมนูนั่นเองนะคะ4เมนูก็คือจะเป็นเจหมดเลยนะคะ วันพระนั่นเองเนาะ ก็ ตอนนี้คือรอสาวๆมาก่อนแล้วก็คือไปเจอกันที่ในตลาดนะคะว่า น้องโคจะไปอัปเดตสินค้าที่นำเข้าจากไทยให้ PFC ได้ดูนะคะ เพื่อไม่เสียเวลา น้องโคพูดวนไปวนมาหลายรอบแล้ว โอเคค่ะ ไปเจอกันที่ตลาดเลยค่ะ ตอนนี้คือเตรียมตัวจะไปที่ตลาดเมงแล้วนะคะ สาวๆ จะมีสาวๆไปช่วยกันจ่ายเองนะคะ หนุ่มๆไม่ไปค่ะวันนี้ เตรียมจ่ายเองนะ แดดฮ้อน ตอนนี้คือเรามาถึงที่ตลาดแล้วนะคะ มาเจออุปสรรคอีกแล้วนะคะ <laughs> ติดฝนค่ะฝนตกนะคะ ตอนนี้คือหลบฝนอยู่ที่ร่มไม้นะคะ ซึ่ง ร่มเรามีอันเดียวนะคะ แล้วก็คนเรามี7คนเลยนะคะ <laughs> ก็เลยไปจ่ายตลาดไม่ได้ทีนะคะ เดี๋ยว รอดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้คือฝนเริ่มจะ ไม่ค่อยตกเยอะแล้วนะคะ คิดว่าอีกแป๊บหนึ่งน่าจะหยุดตกนะคะ
เขาย้ายแล้วเขาย้ายที่แล้ว
เอา <laughs> ไปอยู่ที่ฮันหนึ่งนั่นกันนั่นน่ะโอ้โห
หยุดแต่ย้ายที่กันอีกแล้ว มาซื้อน้ำบ่อได้
ตอนนี้คือหลบล่มต้นไม้นะคะ
ไปหนากันเอ๊ะ
ตอนนี้ก็คือเรา เริ่มไปแล้วนะคะฝนเริ่มหยุดแล้ว มีแต่ผักสด ทานเสร็จ คนก็เยอะอยู่นะคะ ขนาดฝนตก เอาโถพังผักกาดหลอก
หลอกหยอดหยอด
แล้วก็แฮดหู
เขาตัดปีแล้วงามๆเนาะ
ถามผักกาดหลอกเนี่ย ผักกาดหลอกเจ้าเนื้อสงงามเลยแฮง
เดี๋ยวเรามันโทษลง
แครอทแครอทก็มี
นี่เขาก่อนว่าอะไรอันนี้เขาฮุกเหี่ยวให้เองนะสูแน่ในกันนักมากเลยอันนี้ในกันนักมามา
นี่ไปนะ
อันนี้กันนักเนี่ย
อันนี้ผักกาดปีใบนะ
นี่
หวานเนี่ย
เนี่ยเปียบตั้งหลัง อันนี้กันนักเขาเฮงเหมือนกันเขาไข่ฮุกเฮงเอาให้เฮงอันนี้ไข่เลย
เอาผักต่างเจอท้าผักกาดหลอกอะผักกาดหลอก
คนตัดหลอกอ่ะนั่นน่ะสาม
โอ้พักสวยมาหึงเลย
อันนี้ให้ มาหึงจื้อสู
อันนี้มาหึงแล้วอ่ะ
ใหม่ๆเกี้ยนาย
อันนี้หึงเหมือนตังมาอันไหน
พี่นางเหรอมาเปียวมาได้แค่ผีบาโผเราเป็นมาเมืองมาแน่กดตั้ง 3-4 วันนี่คือเป็นทางนี้ได้ไม่ติดไรอ่ะ
งามจ้ะ
ก็ว่ามันเคี้ยว
ควรห้องงบมากกูใครตายเอามา
มันเคี้ยวกิ้วนิ้วเหมือนเฮาเลย
อันนี้ทำกะเฮอเนี่ย
เหนียวมันเสือ
อันนี้ 3 เหง
อ๋อ
โหกับเฮ้ยนะ
อันนี้หงหกเหง5 เหงมาเดียวมั้ง
โอ้หาเฮง
เฮงว่ะนี่ก็เฮงว่ะ
ถามต่อ อ๋อ
สองจอยแกนั่น
ตอนนี้คือไว้ซื้อผักสดก่อนนะคะ
ไปเอาอันหน่อยก็ได้อ่ะ
อ่อนเป็นท้องอะไรเนี่ย ท้องกะเฮอ ใจอ่ะ เก๋ก็ ท้องสิอ่ะ เฮงเป็ด <laughs> อย่าเสียวท้องเป็ดเฮง เพี้ยนแล้ว ตอนนี้ก็คือซื้อไปบ้างแล้วนะคะ คือว่าฝนหยุดตกแล้วแต่ว่าหิ้วของหนักนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาของออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาอีก ครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คือตลาดคนเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นวัน ที่พรุ่งนี้จะจ่ายตลาด โอ้ คนที่มาตามไหนเรายังไงเนี่ย หิ้วของหนักนะคะ ก็ ซื้อออกไปแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้คือฝนตกหนัก ก็เลยตอนซื้อของน้ำมันผงชูรสอะไรแบบนี้คือไม่ได้ ถ่ายให้ชมนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเราควรจะไปบอกราคาที่บ้านนะคะ ตอนนี้คืออยู่ที่ ในตลาดอยู่ค่ะ ฝนหยุดแล้วก็คือ คนเยอะมาก เมื่อกี้คือตอนเริ่มซื้อของนี่คือคนจะตกหนักนะคะ ตอนนี้คือกลับจากตลาดแล้วก็มาถึงวัดแล้วนะคะ คือพวกนี้จะทำกับข้าวที่วัดก็เลยเอาของมาไว้ที่วัดนะคะ พวกนี้ไม่ต้อง <laughs> ขนของมาวัดนะคะ
ไอ้ตานหอผับแจ้งเข้ามา
อันตีเอามือเหินกับไว้ในหันก็เนาะอันตีวันเอามาวัดออกมาก็เนาะ
อันนี้เนาะเจ๊
เอาตกบักกองกองนี้กันเนาะ จำก่อจอยกันนะ
ยัดถอยมันหลายนะ
อันนั้นของปิ น้ำมันอันน้ำมันทั้งปีกองหนึ่ง อันนี้เป็นห้องเขาตั้งหลายอันนั้นใส่ในกาห้องปีอันนั้นห้องปีเขาย่ำห้องปีเซ็ง
น้ำทั้งที่ทำถุงอ่ะ
อันพริกนะนี่ห้องตั้งหลายห้องออกมา
อันเดียว
อันแครอทนี่ห้องปีอันหนึ่งเลย
ในปูนในหัน
อ๋อ ในการนมมีสั่งกะ
ตำปูนนี่ช่อง เดี๋ยว
เซ็งล่ะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ ที่ว่ากูก็อีน้อย พักมันตายเสียพักที่ว่าเลย
ตอนนี้น้องโคโค่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ซึ่งตอนไปนี่คือฝนไม่ตกนะคะ พอตอนไปถึงนี่คือ ฝนตกหนักนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศมาเป็นช่วงๆนะคะ ตอนที่ซื้อของก็คือ ฝนตกหนักนะคะน้องคำพูก็คือช่วยๆกันเลือกของแบบนี้มันหลายอย่างมากๆนะคะแล้วก็ซื้อหลายอย่างมากๆแล้วฝนก็ตกด้วยมันก็เลยตอนซื้อน้องคำพูก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ พอซื้อเสร็จปุ๊บตอนนี้ <laughs> คือตอนจะกลับนี่คือ ฝนก็หยุดตกแล้วก็น้องครูก็ซื้อแล้วไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะคะก็เก็บบรรยากาศในตลาดมาให้ PFC ได้ชมอยู่นะคะคนเยอะมากๆค่ะ สินค้าบางอย่างก็คือลดลงมาตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินบ้างนะคะบางอย่างก็คือไม่ลดเลยค่ะแพงเหมือนเดิมนะคะอย่างเช่นไข่นะคะไข่นี่คือมันจะนำเข้าจากในประเทศพม่าอยู่ค่ะ ร้อน <laughs> นำเข้าจากประเทศพม่าในเมืองใหญ่นะคะก็คือ แบบว่าชาวเชียงตุงจะไม่ชอบเรียกว่า เมืองในจังหวัดเชียงตุงประเทศพม่านะคะจะไม่ชอบเรียกว่าเมืองหมานไม่ชอบเรียกว่าเมืองพม่าแบบเนี้ย ถ้าเกิดในเมืองใหญ่ๆตองกี้มันตะเลแบบนี้คือ ชาวเชียงตุงจะพูดว่าเมืองหมานแบบนี้นะคะ <laughs> บางคำน้องของผมพูดเร็วกันไป PFC ก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ บางอย่างอย่างเช่นน้ำมันอะไรพวกนี้ก็คือลดลงมาบ้างนะคะ บางอย่างก็คือยังแพงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ อย่างเช่น น้องครูซื้อนมเปรี้ยวแล้วก็นม ถั่วเหลืองงาลำแบบเนี้ยวันก่อนที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินถึง190,000นะคะอันนี้คือ 7,500 อันนี้คือ 7,000 นะคะนมอันนี้ 7,000 อันนี้ 7,500 นะคะวันนี้คืออันนี้ คือแค่ 7,000 นะคะลดลงมา 500 นะคะอันนี้ก็ลดลงมาอีก 500 จัดเหมือนกันนะคะก็ลดลงมาบ้างแล้วนะคะอย่างเช่นอันขนมอันนี้ก็คือวันก่อนนี่คือ 10,000 กว่าจานนะคะ วันนี้ก็คือลดลงมาถึง 9,000 จานเองแล้วนะคะก็ สินค้าเริ่ม ลดราคาลงบ้างแล้วก็คือรู้สึกอุ่นใจขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็อะไรมันก็คือแบบว่าค่าครองชีพอะเนาะมันจะสูงมากๆอะถ้าเกิดอะไรอะไรมันลดลงมาบ้างก็คือดีใจนะคะแล้วน้ำมันรถยนต์ก็ลดลงมาเหลือเพียง1ลิตรละ 5,250 จานนะคะลดลงมาอีก 250 จานนะคะจากวันคลิปวันก่อนที่น้องคำพูมาอัปเดตให้ PFC ได้รู้กันนะคะก็ ลดลงมา กี่วันนะ 4-5 วัน 6-7 วันนี่แล้วมั้งคะก็ลดลงมาเยอะเยอะแล้วนะคะ250 จานนะคะแล้วก็น้ำมัน 95 ก็ลดลงมาอีกแล้วค่ะน้ำมัน 95 ก็ลดลงมาเหลือเพียง 5,450 จานนะคะเดี๋ยวน้องครูขึ้นภาพให้ชมนะคะก็ถ่าย ป้ายที่เขาติดราคาที่ปั๊มน้ำมันมาให้ชมนะคะแล้วก็น้ำมันรถจากไทนานะคะ ดีเจลหรือเปล่าที่พี่ FC คอมเมนต์ให้น้องครู น้องครูจำไม่ได้ค่ะ แล้วก็ก็เหลือลดลงมาเหลือเพียงเท่ากับน้ำมัน 91 นะคะ ก็ 5,250 จาร์ดนะคะ อะไรอะไรมันเริ่มลดลงมาก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้คือน้องโพ ไปช่วยเพื่อนๆซื้อของนะคะ สาวๆในหมู่บ้านจะรวมกันทำบุญพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ไปซื้อของเตรียม ที่จะทำกับข้าวถวายพระแล้วก็ผู้สูงอายุที่ไป ปฏิบัติธรรมประจำศีลที่วัดนะคะ ก็ กลับมาแล้วค่ำมืดเลยนะคะ วันนี้คือเตรียมของหลายอย่างมากๆนะคะ วันนี้คือพรุ่งนี้เป็นศีลวัวหลงนะคะ วันนี้ก็คือได้เตรียมของแบบว่าทำขนมแอบแล้วก็ขนมกล้วย ข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ ทำอะไรอีกอย่างนะ ตอนเย็นน่ะเขาจะมีไม้อ้อแล้วก็ตาแล้วแบบนี้เอาไปที่วัดนะคะ เมื่อกี้น้องโคไปวัดก็ลืมเก็บบรรยากาศที่วัดมาให้ชมนะคะ ก็มันจะค่ำมืดก็กลัวนิดหนึ่งนะคะ ก็รีบกลับมา แล้วก็เดี๋ยวน้องโคจะพา PFC ไปดูนะคะว่าข้าวต้มมัดกับ ข้าวหนมแอบวันนี้เป็นยังไงนะคะ ซึ่งแม่น้องโคทำไปแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ก็น้องโคก็ขอฝากช่องให้ PFC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ข้าวนมกล้วยที่น้องโคทำเมื่อกี้ ทางเชียงตุงจะเรียกว่าข้าวตำกล้วยนะคะ ทางผังไทยจะเรียกข้าวต้มมัดนะคะ ที่จะเตรียมไปทำบุญพรุ่งนี้คือเตรียมของเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้พรุ่งนี้คือเป็นวันศีล ตามประเพณีที่ทุกปีมีศีลเจ้าวัวหลงเจ้านางแบบนี้นะคะวัวหลงเจ้านางแบบนี้ อันนี้คือขนมแอบที่แม่ทำเมื่อตอนเช้านะคะ ตอนเช้าคือทำไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ แล้วก็ แม่เตรียมเครื่องหลายอย่างมากเลย อันนี้คือ ห่อเนื้อนะคะ ที่เอาเนื้อใส่แล้วก็ห่อนะคะ มาไม่ทันได้เห็น อันนี้ก็คือเตรียมไปลองเหมือนกันน้อยหนา ข้าวสาร นี่ข้าวกันจิ้นเหมือน8วันนั่น น้องขบูไปตลาดมายังไม่ได้เก็บของเลยนะคะ ซื้อของมาหลายอย่างค่ะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนมาต้อง
อันนี้คือแม่นึ่ง มันค่ะ ไม่เห็นข้างในนะคะ มืดแสงจิ้งหรีดก็เยอะมาก มันแรงค่ะ
ไม่รู้แต่มัน เอาไปเอามาชิ้นอย่างนั้น